ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมณธรนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวปีนี้เบอร์1ครับ
อยู่ในกลุ่มมา 3-4 ปีแล้ว
30 ปี
3-4 ปีครับ
โอ้ยนานกว่า 30 ปีเนี่ย
กิจกรรม
3-4 ปี
กิจกรรมเนี่ยเข้าร่วมบ้างไม่เข้าร่วมบ้างตามอัธยาศัยนะครับ ให้บริการเปิดร้านให้บริการเกี่ยวกับ
Happy World
ซ่อมแอร์ระบบไฟแล้วก็พวกประดับยนต์อะไรนิดๆหน่อยๆ
ช่วงล่าง
ช่วงล่างด้วยเป็น dealer ของ S2F นะครับของทางนปอสนครปฐมของเขาดีจริงครับของเขาดีจริง
โอเค
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0815789589
โอ้คนเมมมันเพื่อนเลย
0815789589
คนเมมมันเพียบ
โอเคครับ
โอเค
สวัสดีครับ
นาดอนนาดอน
สวัสดีครับ นาดอนครับ แค่นี้
ฮะ ดอนคิงลี่ ชอบกินพวกกิ้ง
น้ำปลาน้ำปลาครับ
สวัสดีครับน้าปลาครับ ครับพัด4ประตูสีเทาดำครับ อยู่โซนศรีราชาครับขายเสื้อผ้าอยู่จตุจักรครับ
ครับสวัสดีครับนานะครับนาชนครับ
ไม่พาไม่ได้พาเมียมาไม่ได้พาเมียมา
ทำไมเดี๋ยวก่อนทำไมคนอื่นไม่แจ้ง
ตนะเดี๋ยวไปยืนตรงนี้อีกได้นะกันสามคนเลย
อยู่แล้วดีแล้วอยู่แล้วดีแล้วไม่ต้องมา
นานะ
ครับ แม็กครับทำงานอยู่เฟส8ครับ
โอเค
สวัสดีครับเอกกิตุเปียครับสมาชิก050ครับรุ่นแรก
โอเค
Facebook เอก Racing Accessory
ครับน้าเมย์ครับ
เมย์ครับ ก็ตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จครับรถ คาดว่าอาทิตย์หน้าคงออกมาโลดแล่นพร้อมกล่องใบที่4
กล่องอะไรพี่
กล่องใบที่4 อยากรู้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้เจอ
โอเค
สวัสดีค่ะน้าแนนค่ะ
สวัสดีครับน้าแอดครับไททันขาวมุกพัด4ประตูนะครับแถวท่านประธานนะครับ สมาชิกใหม่มาด้วย
สมาชิกใหม่หน่อยสมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่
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 สมาชิกใหม่ครับ เมียมาม่าเห็นได้ว่า
น้าพลอยน้าพลอย
ครับชื่อน้าพลอยนะครับขับไททัน4ประตูสีขาวอยู่โซนศรีราชาครับผม
ครับไททันดำ4ประตูครับ
กลายเป็นเด็กใหม่
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
นะหอยลอม
ครับ ก๊อฟครับนักก๊อฟครับ4ประตูนักก๊อฟครับ4ประตูดำครับ
เมื่อไหร่ครับ
ขอขี้ก่อนดีกว่าครับ
สวัสดีครับน้าท็อปนะครับอยู่โซนอมตะครับแถวนาป่า
สวัสดีครับน้าตู่ครับ บ้านสวนครับ
สวน จบ
สวัสดีครับนาร์ทครับโฟวิน4ประตูสีดำครับฉลาม2ตัวครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อหนึ่งครับโซนชลบุรีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงยังอยู่อีกเหรอ
ผมเบียร์กะล้อครับมาใหม่วันนี้
จำไม่
จำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้เลย
ก็จำไม่ได้เหมือนกันเห็นรูปเมื่อกี้ว่ามึงยังอยู่
สวัสดีครับน้าแตนครับผมตอนนี้ใช้สเปซบากอนนะครับอดีต PCB 120นะฮะครับผม
โอเค
สวัสดีครับผมนะครับนะครับ Facebook นะครับ
แล้ว
นะครับอยู่เดี๋ยวสิ อยู่โซนหนองตำลึงครับผมขับอยู่บนมอเตอร์เวย์บ่อยๆมอเตอร์เวย์วิ่งทุกวันครับผม
สวัสดีครับชื่อนักคนนะครับ
เปิดเลยกับแบนครับโสดครับ
โอ้ ตอนนี้เป็นตากล้องให้กับในขับอยู่นะครับเรียกใช้ได้นะครับถ้าว่างก็จะไป ช่วยนะครับในการถ่าย
สวัสดีครับนายุครับโอ้นะจุน อ่างศิลาหนองมนครับ
ใกล้กัน
อ่างศิลาที่บ้านเมียน้อย
บ้านตัวเอง
หนองมนที่บ้านผัว
ครับผม
น้าผ่องนะครับ
ตอนนี้ผัวนอกใจแล้ว
ถูกนะ
บางปะกงครับไททันตีประตูตัวเตี้ยอยู่นะครับ เจอกันทักได้
เจอกันทักได้
สวัสดีครับนคร
ได้เขียนสองคนเดือข้างเอาไปแล้ว
เข้ามาในทีม ได้ไม่กี่อาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเบสครับอยู่โซนเสียชาครับ
เสียบไม้หน่อยสวัสดีครับผมชาตินะครับอยู่โซนพระนิคมชลบุรีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมน้าแสบนะครับอยู่แถวแถวนาป่านะครับผมก็มีอะไรก็ให้ช่วยเหลือก็บอกได้ครับ
ครับบอกได้
ครับสมาชิกชลบุรีที่มาร่วมงานวันนี้
นี่มันรายการแล้วเสียงเหมือน
เรียลลิตี้ไอ้นั่นเลยอะไอ้
มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
แฟนก็มองไม่เห็นครับแฟนก็ช่วยไม่ได้ครับ
จะมีจริงหรือเปล่า
ปากขวดเว้ยปากขวดแล้วเอาชักปืน
มันจะมีพลังงานบางอย่าง
เฮ้ย ต้องแฟดใช่ไหม
เปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย
ต้องงี้ นี่
ไปฉายไปไหนไปฉาย เพิ่มแสงหน่อย
เฮ้ยกูว่าถ่ายใหม่เหอะมันมีแสง
โอ้ยพอแล้วเม
แต่ละคน อุ้ย
อ้าวยังไม่แนะนำตัวเลยคนเนี้ย
ใครคะชื่ออะไรคะ
สำเนาถูกต้อง ชัดชัด เดินมาไงก็ไม่หลงก็ลูกเอ้ย
มาส่งถูกก็พ่ออยู่ไหน
อะไรเนี่ย
อะไรอะไร
มาถึงจุดหนีมาเลย
ทำไม น่าจุดนี้แอดฟินผมตรง
ฟินครับ
ดูหน้าไว้นะใครเป็นหนี้เป็นอะไรก็โดนกันได้ลงคอ ทวงให้ถูกตัวนะครับเป็นหนี้เป็นสิน
ตามเอา
โอ้พอแล้ว
ผิดไม่เป็นเรื่องของเรื่อง